เวลาเรียนออนไลน์เรียนยากไหมครับ
ก็ค่อนข้างยากนะครับเพราะว่าแบบว่า มันไม่ถึงอาจารย์ครับมันเรียนไม่ค่อยรู้เรื่องบางทีเราก็หลับบ้างอะไรบ้างเนี่ยครับเพราะว่า เรียนไม่รู้เรื่องมันง่วงด้วยตื่นก็สายบางทีครับ มัน
แล้วเวลานอนนอน เวลาช่วงไหนครับ
ประมาณเที่ยงคืนสี่ทุ่มครับบางวันก็สี่ทุ่มบางวันเที่ยงคืนครับเต็มที่ก็ตีสองเพราะว่ากินเหล้ากินเบียร์กับเพื่อนอะไรเงี้ยครับ
กินกับใครบ้างครับบ้าน
จริงครับญาติญาติกันครับน้องๆพี่น้องๆไม่มีครับเพราะว่าเพราะว่าเราหน้าตาไม่ตอบโจทย์ก็เลยต้องเป็นโสดต่อไปครับหน้าตาไม่ตอบโจทย์ก็เลยต้องเป็นโสดต่อไปครับ
มีเด็กมีเด็กไหมมีเด็ก โอ้โหเฉียบยอดเลย
คุณมาจากจังหวัดอะไรนะครับ
ศรีสะเกษครับผม
อ๋อตอนเมียเก่าคุณชื่ออะไรครับ
ชื่อบีครับผม
แล้วพ่อคุณชื่ออะไรครับ
ใครครับ
พ่อคุณชื่ออะไร
ชื่อไก่ครับผม
อ๋อแม่คุณนะครับ
ชื่อหลาบครับผม
ลาบ
ครับผม
อ๋อแล้วเอ่มเวลาคุณมาเนี่ย คุณสมสมกองเกงอ่ำคือปึ้มหรือเปล่าครับ
ไม่ครับผม
อ๋อครับเอ๊ะแล้วเอออ่าไอตาออสอะใช่เป็นทีทำทางหรือเปล่าเนี่ย ฮะ ฮะ
โอ้ไม่เคยไม่เคย
ไม่เคยเหรอแล้วแล้วเออไอ้นั่นน่ะไอ้ตาจ่อยเนี่ยมันกับกับอะอะบึ๋งอะอะบึ๋งไหม
อัพอืออัพอือ
อ๋ออะบึ๋งเหรอ แล้วแล้วไปไหมไอ้เนี่ย ไอ้ สองแง่งหลังไปแหลมกึมะ
ไปไปไป
โอเคครับจบสัมภาษณ์แล้วครับ เข้าใจกันครับ